เรื่องของความเชื่อบอกเลยค่ะว่าความเชื่อนั้นไร้พรมแดนจริงๆ เพราะว่ามีชาวจีนกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คนจากหลากหลายประเทศ เขารวมตัวกันค่ะ แก้บนออนไลน์องค์สี่หูห้าตา เพราะว่าเขาไปขอพรแล้วก็สมดังปรารถนานะคะ แต่ว่าการแก้บนออนไลน์นั้นเขาจะทำด้วยวิธีไหน เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันค่ะ นี่แหละค่ะก็คือภาพถ่ายพร้อมชื่อนามสกุลของชาวจีนที่ถูกติดไว้กับเทียนแก้บนสีแดงเหลืองและขาว แล้วก็มีการมีพระนะคะมาสวดปัดเป่าเคราะห์เพื่อความเป็นสิริมงคล ก่อนจะมีการจุดเทียนพร้อมกันค่ะ ในพิธีบูชาถ่านไฟองค์สี่หูห้าตาตามความเชื่อซึ่งพิธีนี้นะคะก็เป็นการบูชาขอพรและก็แก้บนกับองค์สี่หูห้าตาที่อาสมเรือนพระมุนีอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ โดยชาวจีนเจ้าของภาพถ่ายก็ตามเป็นคนที่เคยมากราบไหว้ขอพรกับองค์สี่หูห้าตาที่อาสมเรือนพระมุนีแล้วก็สำเร็จได้โชคได้ลาภสมตามที่ขอเอาไว้ก็เลยได้มีการจองเทียนจุดแก้บนทางออนไลน์เนื่องจากหลายคนก็อาจจะยังไม่สะดวกในการเดินทางนะคะซึ่งในพิธีจุดเทียนถวายถ่านไฟเขาก็จะมีการถ่ายภาพส่งกลับไปให้ทุกคนด้วยล่ะค่ะ โดยยอดการจุดเทียนนะคะก็มีชาวจีนประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คนเลยทีเดียวแล้วก็มาจากหลากหลายประเทศทั้งมาเลเซียสิงคโปร์ฮ่องกงไต้หวันและก็ประเทศจีนมีทั้งดารานักแสดงนักค้าขายแล้วก็นักธุรกิจด้วยล่ะค่ะ ซึ่งอาจารย์ทรัพย์มุนีเทพก็บอกนะคะว่าสาเหตุที่ชาวจีนหลายประเทศมีความศรัทธาต่อองค์สี่หูห้าตาเนื่องจากเมื่อประมาณ ยี่สิบห้า ปีที่แล้วสมัยที่อาจารย์ทรัพย์เนี่ยได้บวชเณรก็ได้เดินทางติดตามพระผู้ใหญ่ไปในหลายๆประเทศเพื่อทำพิธีต่างๆจนทำให้มีลูกศิษย์ลูกหากันมากมายล่ะค่ะดังนั้นนะคะเมื่อช่วงโควิด สิบเก้า ระบาดลูกศิษย์ก็ไม่สามารถที่จะเดินทางมาบูชาที่สำนักได้ประกอบกับสถานที่ก็คับแคบก็เลยเปิดให้จองคิวบูชาทางออนไลน์แล้วก็ให้ค่าใช้จ่ายตามกำลังศรัทธาแทนค่ะ ซึ่งข้อมูลจากสำนักส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมและล้านนาสร้างสรรค์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็ระบุนะคะว่าแมงสี่หูห้าตาก็เป็นสัตว์ใหญ่คล้ายหมีมีสี่หูมีห้าตาตามตำนานเล่าว่ากินถ่านไฟแล้วก็ถ่ายออกมาเป็นทองซึ่งในความจริงนะคะไม่ปรากฏสัตว์ประเภทนี้ในโลกแต่ก็พบนะคะว่ายังมีการสร้างรูปปั้นแมงสี่หูห้าตาเอาไว้ที่วัดพระธาตุดอยเขาควายอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายด้วยล่ะค่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ